เน็ตก็ซ้ำส่งตะฝุ่งปันใต้โก้กลุ่มไรเนี่ย ปั่นอีลิ้วอีลิ้วอีลิ้วเนี่ยยาใครส่งสติกเกอร์ไล่ก็มันมีอะไรดี แบบใหม่อะ เดี๋ยวได้ให้จื้อนี่
เอา นี่นะสู
ข้าวหมูเตอ
ซิมใหม่สูงค่า
ซิมใหม่สูงคาซิมวันทุกคอ
อ๋อมีที่ไหน
โอ้นี่เฮาหันสำหรับก้นไตเฮาหลีซูนี่
อันนี้นายเพราะว่าใจซิมกัดอันนี้จ้าเขาสามารถป้อยเกาคะแนนกันในไลสติกเกอร์ไลน์หนึ่งเซตกันนะผู้สังเนาะ
โอ้ยหาซื้ออะไรที่ไหนล่ะที่ไหน
หาซื้ออะไรทั่วประเทศไทยเลยเน็ตอันแทงสนใจสู
แจ้ว่า10 เมกในราคา450 บาทได้30 วันนะ
โอ้
เน็ตแห้งเตะใจ
ใส่อัน
ไม่ลดสปีด
ไม่ลดสปีด
ลื่นปื้ดลื่นปื้ดเดี๋ยวเขาเรียนนี่
โอ้เหมือนเข้าใจนี่อีลิ้วอีลิ้ว
ว่าโทรศัพท์เฮาตั้งแต่เมื่อเช้ามีไผโทรเข้ามา
กำลังหาซิมใช่ไหมแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
จะใจซิมมันลูกคอสีชมพูนี่นะซิมใหม่สุงค้าเขาในแล้วก็ใจไลน์ Facebook Messenger YouTube WeChat ที่ไหนใจไลกูอัน
โ
โดยที่ ปั่นวิววิวอ่ะ
พอเฮาดีสมัครเน็ตโปรอันนี้เฮาโหลดได้ให้จื้อ
อ๋อดอกจัน777ดอกจัน7703สี่เหลี่ยมโทรออกกันนะ
โอ้ง่ายง่ายง่าย
ง่ายไง
ต้องไว้หลี
สมัครเดียวกำเดียว
450 บาทนี่เลย30 วันนะเน็ตแห้งเตะใจ
ห้า
ต้องไว้หลีนะ
ต้องไว้ดี
เน็ตแห้งเตะใจ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกำเหลียว
เอาโลกอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
น่ะ
เขานี่อุบมาหึงหนาวนะนี่นะส่ง
ก็ว่าใจแห้งเลยเขาขึ้นลื่นปื้ดลื่นปื้ดแห้งเขาขึ้นอีติ้วอีติ้ว
ปั่นปั่นปั่นอยู่ในหนอนี่อันซิมเฮานี่เฮาใจมาหึงนะลูกกาเฮาก็นำแก้เฮาก็ใจโปรเนี่ยซิมเฮานี่เฮ็ดจื้อ
สูอย่าไปไม่ใจสูสามารถเอาเครือข่ายเดิมสูเนี่ยเบอร์เดิมสูเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเครือข่ายวันทุกคอไลน์ พี่น้องใต้เฮาอย่าไปลืมใจซิมวันทุกคอใหม่สุงคานะเพราะว่าป้อยเก่าคะแนนนี่ดีแลกสติกเกอร์ไหลแทงหนึ่งเซตยกไปมกาซ้ำดีมีเน็ตไม่อั้นแทงนะ10 เมกะไบต์ ใจไลน์ Facebook YouTube TikTok WeChat ที่ไหนไลน์ ตึงเซงค่ะ ยก็มีประกันอุบัติเหตุปีหนึ่งในสูงสุด 80,000 บาทการลงบ้านปอกหนึ่งใน800 บาทค่ะอย่าไปลืมใจนะ เขาก็ถึงเวลาปอกไงโย
เฮาก็มาซื้อซิมกันเหนียวนะเอามาเฮ็ด
ไป เฮ้ยหวานนั่นนะ นี่สุเขาใจซิมันนี่แหละเพราะใจซิมันนี่มีประกันอุบัติเหตุกันนะ ปีนึงได้สูงสุดใน 80,000 ก็กะหาหมอปอกหนึ่งได้คือก็
800
800มา
มาซื้อกำเดียว
เขาจัวมันกะเซยงกัน พี่น้องใจเฮาอย่าไปลืมใจซิมวันทุกคอใหม่สูงค่ะ เย้